สวัสดียามเช้าครับคุณผู้ชมครับ บ้านสวนไม้ประดับวันนี้นำคุณผู้ชมมาชมนี่เลยครับคุณผู้ชมครับ เสน่ห์จันทน์โกเมนด่างครับ ครับคุณผู้ชมครับกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มของเสน่ห์จันทน์โกเมนนะครับ มีทั้งเสน่ห์จันทน์โกเมนธรรมดาครับ ที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะฮะ แล้วก็เสน่ห์จันทน์โกเมนด่างนะครับตัวนี้ได้ออกหลายคลิปแล้วครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งเป็นกอใหญ่มากๆเลยนะครับวันนี้ จะนำคุณผู้ชมมาชมการนี่แหละครับเราจะ ยกยอดของเขาแล้วก็ผ่าตาเสน่ห์จันทน์นะครับเดี๋ยวให้ดูข้างในนิดหนึ่งครับนี่ครับคุณผู้ชมครับ ตอนเช้าๆแสงอาจจะยังไม่พอนี่ครับ ต้นของเขาค่อนข้างจะยาวนิดหนึ่งนะฮะ ลำต้นของเขาครับ มีอยู่3ต้นนะฮะ3ต้นแล้วก็เป็นกอใหญ่ทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งต้นนี้นะครับผมซื้อมาตอนนั้นมีแค่ต้นเดียวนะครับแต่ตอนนี้ก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะก็แตกออกมาเป็น3ต้นใหญ่นะครับซึ่ง ตอนนั้นต้นเล็กๆของเขาผมก็ได้แยกออกมานี่นะครับคุณผู้ชมครับแยกออกมาเป็น ต้นเล็กนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็โตแล้วนะครับโตค่อนข้างจะ สูงพอสมควรน่าจะประมาณฟุตกว่าๆนะครับ ฟุตกว่าๆนะครับนี่ครับ ซึ่งมาดู ลวดลายบนผิวของใบของเขานะครับ จันโกเมนด่างนะฮะเดี๋ยวผมจะยกไปเปรียบเทียบกับจันโกเมน จันโกเมนด่างกับจันประกายดาวนะครับว่าใกล้เคียงกันแค่ไหนนะครับ คุณผู้ชมสังเกตไหมครับว่าเขาจะมี ความด่างนะครับ ทุกใบเลยนะครับทีนี้อย่างที่ทราบนะครับจัน เสน่ห์จันจะไม่ค่อยทิ้งใบนะฮะนี่คือใบแรกๆของเขานะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะใบแรกๆของเขา ตัวนี้ก็น่าจะเป็นใบที่2นะครับอันนั้นใบแรกๆสังเกตว่าใบของเขาไม่ได้ทิ้งใบเลยนะครับนี่ครับให้ดูใบแรกๆนะครับ ก็ พอเขาโตขึ้นมาหน่อยนะครับก็ ยังคงความด่างนะครับทุกใบเลยนะฮะโดยเฉพาะใบ ที่นับขึ้นมานะครับ5ใบล่าสุดนี่นะฮะก็จะเป็นด่างหมดเลยครับนี่ครับ นี่ใบล่าสุดใบที่ ใบล่าสุดใบนี้นะครับ แล้วก็ใบ นี้ครับ นี่ฮะด่างทุกใบเลย ทีนี้เดี๋ยวผมจะยก เสน่ห์จันทน์โกเมนด่างไปเปรียบเทียบกับ เสน่ห์จันทน์ประกายดาวนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเดี๋ยวตั้งใกล้ๆกันนี่ฮะ อันนี้โกเมนด่างนะครับแต่อันนี้เป็นประกายดาวครับ <laughs> ท่านผู้ชมครับพออยู่ใกล้ๆกันเนี่ยฮะ จากโกเมนด่างจะกลายเป็นประกายดาวไปซะแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นเสน่ห์จันทน์ประกายดาว นะครับ นี่เป็นเสน่ห์จันทน์โกเมนด่างครับเดี๋ยวใกล้ๆกันกับ นี่ครับ นี่ก็ประกายดาวครับส่วนนี้ก็เป็นโกเมนด่างครับ คุณผู้ชมอาจจะ มองไกลๆอาจจะเห็นชัดเจนนะครับแต่มองใกล้ๆเนี่ยอาจจะ ดูแปลกๆไปนิดหนึ่งนะฮะ แต่จันทน์ประกายดาวนี้ก็จะออกลายขาว รูปดาวบนท้องฟ้าอย่างชัดเจนนะครับส่วนจันทน์โกเมนด่างก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับ เดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมมาชมวิธีการนะครับวันนี้ผมจะ ขยายพันธุ์โดยการ ปักชำยอดนะครับชำยอดโดยชำทรายนะฮะแล้วก็ส่วน ลำต้นของเขาก็จะมีการ หั่นข้อตานะครับ ครับคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะ เข้าไปชมการหั่นข้อตาการชำทรายของเสน่ห์จันทน์ โกเมนด่างนะครับฝากคุณผู้ชมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดแชร์ครับคุณผู้ชมครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ บ้านสวนไม้ประดับทำคลิป ต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับเราจะ ทำการขยายพันธุ์เสน่ห์จันทน์โกเมนด่างของเรานะครับให้มีจำนวนมากขึ้นนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับก่อนที่จะไปสู่จุดนั้นผมขออนุญาตแนะนำเคล็ดอีกนิดหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะเคยแนะนำในคลิปก่อนๆแล้วนะครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับ ผมทำคลิปไว้100 กว่าคลิปนะครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบเสน่ห์จันทน์นะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับที่ใช้ท่านผู้ชมอาจจะมีเทคนิคอย่างอื่นนะฮะแต่เทคนิคที่ผมใช้นั่นก็คือเนี่ยครับ ปลูกใกล้กับต้นไม้โดยเฉพาะต้นไม้ใหญ่นะฮะแต่ของผมนี่เป็นต้นไม้ธรรมดานะครับเป็น ต้นโมกนะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นการบังแสงให้เขา นะครับให้เขาไม่ได้รับแสงโดยตรงนั่นเองนะครับอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ สังเกตว่าถ้าเราปลูกในที่ที่อากาศที่ ชื้นนะครับเขาชอบอากาศชื้นนะครับ เขาก็จะมี ใบของเขานะครับก้านใบหรือแม้กระทั่ง ฟอร์มใบของเขาก็จะสวยงามแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ พูดมาแล้วยืดยาวเหลือเกินนะครับไม่ลงมือสักทีนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวจะให้ผู้ชมเพิ่นไปดูตรงนี้นะฮะลืมแนะนำคุณผู้ชมไปนี่ครับอุปกรณ์ที่เราจะใช้วันนี้นั่นก็คือคัตเตอร์ครับ ก็เป็นคัตเตอร์ที่ผมใช้ครั้งนี้ครั้งที่2นะครับ ก็ไม่ใช่ใหม่ซะทีเดียวแต่ว่าก็พยายามให้เป็นคัตเตอร์ที่สะอาดนะครับ คุณผู้ชม <coughs> หลายท่านบอกว่าเช็ด แอลกอฮอล์ด้วยดีไหมดีนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับ ชวบมาแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่ครับมาแล้วเรียบร้อย เราก็ หั่น ต้นของเขามาเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับดูที่รากเขาค่อนข้างจะ สมบูรณ์ทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ
ครับผู้ชมครับขั้นตอนต่อไปเลยครับอย่างเร็วเลยนะครับผู้ชมครับเราจะไปดูว่าเราใช้อะไรบ้างในการหั่นข้อตาและชำนะครับก่อนอื่นครับ
ครับนี่ครับ นี่เป็นสายนะฮะที่เราจะใช้ในการชำสายนะครับแล้วก็ อุปกรณ์นะครับขวดโหลนะครับโอเคนะครับ จากนั้นก็จะมี การหั่นข้อตาเราจะใช้นี่ครับนี่ครับสเฟกนามอนแช่น้ำนะครับ เหมือนเดิมกับสูตรที่เราเคยใช้ในคลิปก่อนๆนะครับในการ หั่นข้อตาแล้วก็ในการเพาะนะครับข้อตาของเขานะครับแล้วก็นี่ครับ กล่องใส่อาหารนะครับเราก็สามารถที่นำมาใช้ได้นั่นเองนะครับแบบเร็วๆเลยครับผู้ชมครับ
ต่อไปเราก็จะทำการหั่นข้อตานะครับแล้วก็จะชำลำต้นของเขานะครับ
ดูใบของเขาครับคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะ ใบออก ด่าง ชัดเจนเลยนะครับ นี่ครับทุกใบเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ นี่ครับนี่ก็ออกด่างอย่างชัดเจนนะครับ เรียบร้อยครับ นี่เลยครับ ที่เราก็จะชำลำต้นของเขาก่อนนะครับ ครับคุณผู้ชมครับจากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปครับคุณผู้ชมครับก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ ก็จะได้ เสน่ห์จันทน์โกเมนด่างชำสายนะครับเรายกยอดมาชำสายนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับก็จะ ได้ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ ก็เพื่อให้เขา แบบไม่มีการโยกเยกไปมานะครับทำให้เขาเกิดรากได้ อย่างง่ายดายและก็มั่นคงนะครับก็มีการ ต้องยึดเขาไว้สักนิดหนึ่งนะครับก็ใช้เชือกฟางนี่แหละครับผม ในการยึดเขากับขอบขวดนะครับ ทีนี้ถามว่า ทำไมต้องชำทรายการชำทราย ในกรณีที่เขามีรากเนี่ยมันดียังไงนะครับเดี๋ยวผมมี ตัวที่ผมชำทรายครั้งก่อนไว้แล้วนะครับ ครับคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะ ใบด่างของเขานะครับเดี๋ยวนะครับสักครู่นะฮะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ชมนี่ครับ วันนั้นผม ผ่าตาเสน่ห์จันเขียวครับคุณผู้ชมครับ พอผ่าตาเสน่ห์จันเขียวเสร็จปั๊บนี่นะฮะ ลำต้นเขาผมก็จะชำทรายแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งนะฮะมันเกี่ยวกัน เดี๋ยวขออนุญาตห่างๆไปนิดหนึ่งนี่ครับ พอชำทรายเสร็จปั๊บเรามาดูผลลัพธ์นะฮะ ว่าเป็นอย่างไรนะครับวันนั้นก็ผมก็ใช้ในการใช้ฟางมัดเหมือนกันนะครับเพื่อให้เขา แน่นแล้วก็นิ่งอยู่กับที่นั่นเองนะครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าการชำทรายนั้นได้ผลเป็นอย่างไรนะครับ ครับนี่ครับขออนุญาตทรายเราสามารถใช้ได้นะครับหากทรายมัน มีฝุ่นมีอะไรมีเศษอะไรอยู่เราสามารถเอาไปล้างได้นะครับตรงนี้ก็ สามารถนำมาใช้ได้อีกนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมได้ดูตรงนี้นะฮะนี่ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราชำทรายเสร็จก็จะประมาณนี้ครับนี่ฮะ คุณผู้ชมจะเห็นรากของเขาออกมาใช่ไหมครับ นี่ครับตรงนี้ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ กล้องโอเคครับนี่ครับเห็นรากของเขาออกมานะฮะอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับที่เราจะไปดูว่ารากของเขานั้นสวยงามแค่ไหนนะครับ นี่คือ เทคนิคของการชำทรายแล้วทำให้นั้นรากของเขานั้นสามารถ เดินได้ดีนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ขออนุญาตแผนกล้องลงมานิดนึงครับนี่ครับ คุณผู้ชมครับ ลองแกะดูซิเป็นอย่างไรนี่ครับคุณผู้ชมครับเราสามารถเห็น รากของเขาออกมานี่เพียบเลยนะครับนี่ฮะ รากของเขารากฝอยของเขานี่ครับ โอ้ยรากของเขายังอ่อนมากๆเลยครับนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะ ล้างทรายออกแล้วจะให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับว่า หลังจากล้างทรายออกแล้ว เราจะเห็น รากของเขานั้นเยอะขนาดไหนนะครับ ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราไปล้างทรายออกแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ อย่างที่ท่านเห็นนี่แหละครับนี่ฮะสวยงามไหมครับ นี่ครับ นี่เป็นเสน่ห์จันทร์เขียวครับที่ผมวันนั้นผมได้มีการหั่นข้อตาแล้วก็มีการยกยอดมาเพื่อที่จะเอามาชำทรายนะครับทำที่นี่นะฮะอย่างที่ภาพเห็นเมื่อกี้นะครับ แล้วก็นี่คือ ผลลัพธ์ออกมานะครับก็ปรากฏว่าอันนี้รากเดิมของเขานะครับแล้วก็รากฝอยที่เกิดขึ้นมาใหม่ นะครับก็เยอะแยะพอสมควรเลยทีเดียวดังนั้นการชำทรายก็ได้ผล ประการนี้นี่เองนะครับดังนั้นต้นเสน่ห์จันทน์ โกเมนด่างของเราก็จะใช้สูตรการชำทรายอย่างที่ผมได้นำเสนอไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ครับคุณผู้ชมครับขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เรา ชำทรายเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนี่แหละครับผ่าตานะครับหลักการผ่าตาเราก็จะใช้หลักการเดิมครับคุณผู้ชมครับหลักการที่เราเคยผ่าตาในหลายๆคลิปที่ผ่านมาคุณผู้ชมสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ เราก็จะจัดการกับ ลำต้นของเสน่ห์จันทน์โกเมนด่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ น่าจะครึ่งฟุตได้นะครับคุณผู้ชมครับเราก็จะเอาส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะครับเราสามารถดึงออกไปเลยก็ได้นะครับหากส่วนนี้นะฮะ ดึงออกธรรมดานี่นะครับ คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับสังเกตเดี๋ยวให้คุณผู้ชมสังเกตนิดหนึ่งนะฮะและหลายคลิปผมก็ได้เล่าให้ฟังแล้วนะครับถ้ารากของเขานี้จะงุ้มลงนะฮะจะงุ้มลงจะคว่ำลงอย่างนี้นะครับส่วนตาของเขานะครับอยากรู้ว่าตาของเขาอยู่ตรงไหนเนี่ยนะครับตาของเขาเยอะประมาณนี้นะฮะมันจะหงายขึ้นนะครับ นี่ครับ ตาของเขาก็จะหงายขึ้นนะครับส่วนรากของเขานี่ก็จะงุ้มลงประมาณนี้นี่คือหลักการสังเกตว่าตรงไหนเป็นตาตรงไหนเป็นรากนะครับ ครับก็ได้เวลาหั่นข้อตาครับคุณผู้ชมครับ ก็หลักการตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปเก่าของผมได้นะครับ นั่นก็คือเวลาเราผ่าตาให้ระวังอย่างเดียวก็คือ อย่าให้ไปผ่าโดนตรงที่เป็นข้อตานะครับ ที่เป็นตาปุ่มตาที่จะ งอกต้นใหม่ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ใช้ มือสัมผัสดูก็ได้ครับคุณผู้ชมครับ อย่าลืมว่าส่วนมากแล้วนะครับ การนูนขึ้นมาของข้อตากับรากเนี่ยมันจะมีความต่างกันอยู่ครับคุณผู้ชมครับ ดังนั้นตรงนี้ก็สำคัญด้วยนะครับ และที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเวลาหั่นข้อตานะครับ ถ้ากลัวข้อตาเน่านะครับ ก็พยายามหั่นให้เป็นชิ้นใหญ่นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า ในข้อตาที่จะเกิดมันเกิดจากสารอาหารที่อยู่ในส่วนที่เราหั่นนั่นแหละครับ ยิ่งมีเยอะเท่าไหร่ก็ทำให้เขาได้เจริญเติบโตมากเท่านั้นนะครับ ส่วนอีกประการหนึ่งก็คือนี่นะฮะคุณผู้ชมข้อตาอยู่ตรงนี้นะครับสำคัญดูดีๆนะฮะก็ให้ระมัดระวังอะไรกันนะครับแต่ว่าเคยมีพลาดไหมในการหั่นข้อตาเคยมีนะฮะเฉียดๆนี่ก็ เคยมีเหมือนกันเพราะมันดูยาก นะครับคุณผู้ชมครับ ข้อตาที่มี ลำต้นที่แก่ มากพอเนี่ยโอกาสที่จะเกิดนี่สูงมากนะครับ เช่นเดียวกันฮะในทางตรงกันข้ามหัก ดีนะครับนี่ครับเอามือสัมผัสดูก็จะรู้ครับคุณผู้ชมครับ ก็จะมีลักษณะนูนๆขึ้นมานิดนึง นะครับ ก็อันนี้ตัดเฉียงได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ยัง ดูสภาพและมีโอกาสที่เกิดสูงมากนะครับ ก็ การมีอาหารเหลืออยู่ในข้อตาประมาณไหน มันสามารถที่จะเกิดได้ประมาณใบ2ใบ3ใบ เราสามารถที่จะนำต้นนั้นไป เพาะต่อไปปลูกต่อได้หลังจากที่เขาเติบโตแล้วนะครับ อย่างที่ผมนำเรียนไปเมื่อกี้นะครับ ว่าถ้าเป็นข้อตาที่ยังไม่ แก่ มากพอเนี่ยครับโอกาสที่จะเน่าก็มีสูงเหมือนกันนะครับ มี คุณผู้ชมนะครับ สมาชิกหลายท่านเขียนเข้ามาถามว่าทำไมซื้อมาจาก ออนไลน์นะครับ แล้วซื้อมาแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จเลยคือเน่านะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ในหลายๆอย่างนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือ อาจจะความแก่ของข้อตาอาจจะน้อยไปสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมครับเราก็มาชมขั้นตอนสำคัญ ขั้นตอนสุดท้ายของการ หั่นข้อตาของเสน่ห์จันทน์โกเมนด่างครั้งนี้นั่นก็คือเนี่ยครับเราจะเพาะ ข้อตาของเสน่ห์จันทน์โกเมนด่างนี่นะฮะ กับสแฟกนัมมอสนี้นะครับ ซึ่ง คุณผู้ชมครับอย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วว่าผมใช้สแฟกนัมมอสแช่น้ำนะครับในการเพาะข้อตาซึ่งผล ก็ออกมาได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ หลายๆท่าน ที่ยังไม่ได้ชมก็สามารถกลับไปชมคลิปเก่าของผมได้นะครับ ส่วนขั้นตอนในการทำเราจะเริ่มต้นอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่เพิ่ง เปิดเข้ามาเจอก็สามารถที่จะ ทำตามวิธีของผมนี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมนะครับท่านสามารถที่จะ ไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับซึ่งคลิปเก่าๆนั้นก็จะ บอกขั้นตอนการทำคล้ายๆกันกับแบบนี้นะฮะแล้วก็ผลของการชำเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะ ย้อนกลับไปดูในคลิปของผมได้นะครับคุณผู้ชมครับนี่เป็น กล่องใส่อาหารธรรมดาที่เราใช้แล้วนะครับก็ล้างให้สะอาดนะครับ จากนั้นเราก็สามารถที่จะ นำมาใช้ในการเป็นที่เพาะของข้อตาได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่เป็นสเฟกนัมมอสนะครับสามารถหาซื้อได้ที่ ร้านวัสดุเกี่ยวกับ การปลูกการ เพาะต้นไม้นะครับการปลูกเลี้ยงต้นไม้นะครับสามารถที่จะหาซื้อได้เลยหาซื้อได้ง่ายนะครับสเปกนัมมอสนะครับขยับตัวนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับก็เริ่มเลยนะครับ ทีนี้การวางข้อตานะครับคลิปก่อนหน้าโน้นผมจะวางข้อตาที่เป็น ตาเอาลงนะครับแต่ตอนนี้เราวางธรรมดาเลยครับผู้ชมครับวางง่ายๆเลยนะฮะวางธรรมดาเลยนะครับ8 ชิ้นตานะครับ ก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ จากนั้นใน ช่องว่างระหว่างตัวนี้เราก็อาจจะใส่สเปนมอสลงกันลงไปอีกนิดหนึ่งนะฮะ อย่าลืมนะครับสเปนมอสต้องบิดให้หมาดๆนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับคุณผู้ชมครับก็ เรียบร้อยนะครับกล่องแรกครับ จัดวางนะครับกล่องที่2ครับ นี่ก็วางธรรมดานี่เองนะฮะไม่พิถีพิถันอะไรนะครับคุณผู้ชมครับวางเลยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็จะประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วเราได้ เพาะชินตาได้2กล่องนะครับเรียบร้อยนี่คือ ทั้งหมดของวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมครับหวังว่าคุณผู้ชมคงได้รับประโยชน์จากคลิปในวันนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ เป็นเรื่องของการขยายพันธุ์นะครับนี่ครับโดยการช้ำทรายนะครับแล้วก็มีการหั่นข้อตาของเสน่ห์จันทน์โกเมนด่างครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามเกี่ยวกับเสน่ห์จันทน์ทุกชนิดนะครับได้ทาง บ้านสวนไม้ประดับแห่งนี้นะครับเราได้ทำคลิปไว้กว่า100กว่าคลิปแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้ครับคุณผู้ชมครับ หากมีความคิดเห็นประการใดอยากจะแนะนำติชมก็ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับเราจะได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับรักต้นไม้รักไม้ประดับรักเสน่ห์จันทน์นะครับต้องบ้านสวนไม้ประดับครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ ขอชมท่านโชคดีมีเงินใช้อย่าได้ขาดมือ สวัสดีครับ